สวัสดีค่ะ บอกกันในช่องป้านางค่ะ ตอนเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆค่ะ บรรยากาศเงียบนะคะ บ้านอีหลา ไปไสกันเบิด <laughs> เขาไปไสกันเบิด เราว่าเรานอนจักงีบเดี๋ยวเราจะตื่นไปเกี่ยวหญ้าค่ะ ไปจอบเบิ่งบักหมู บักหมูน้อย หมูง่วงค่ะ หมูง่วง อากาศดี หมูง่วงนอน ถอนหายใจบักแรงหนึ่ง อดหัวบ่ได้ อัน ที่แผ่นรอง แผ่นรองเย็นนะคะ อันมันผืนน้อยแรง มันรองได้ทีละส่วนค่ะ บางทีก็รองพุง บางทีก็รองก้น หมูน้อยแล้วแต่หมูน้อยสิเลือกรองเอาค่ะ ร้อนตรงไหนน้องก็เอาตรงนั้นรอง แต่ละโตน เป็นความผิดของป้านาง เป็นคนเลือกแผ่นมานะคะ นึกว่าแผ่นมันใหญ่นะคะ หัว อัน เป็นตาหัวขวน อัน อันห้องนอนนะคะ ก็นอนไป บรรยากาศช่วงบ่ายๆค่ะ บ่ายโมง ป้านางสิพามาเบิ่งนะคะ ว่ามื้อเช้า ตอนอีหล่าไปแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นเดินทางมาค่ะ เพิ่นขับรถเก๋งเอาผัก เอาผักมาให้ปลูกนะคะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เห็นบ่คะ ถ้า ถ้าเป็นป้าวันจะรู้ว่าผักอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นป้านางก็แล้วเลยค่ะ บ่รู้ ผักอันนี้ก็บ่รู้ว่าผักอิหยัง รู้แต่ว่าเห็นเขากินกับลาบกับก้อยอยู่ เห็น เห็น เห็นอยู่ในจานนะคะ มี มีใบอันนี้นำอยู่ แต่ว่าผักอันนี้รู้อยู่ค่ะ ผัก ผักขะแยง ผักขะแยง อันนี้อิหยังเนาะ ผักแพว แม่นบ่ ถ้าบ่ผิดเด้อค่ะ อันนี้ผักชีฝรั่ง หอมเปรย์ค่ะ หอมเปรย์ เพิ่นเห็นเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบดูมั้ง แต่อันนี้บ่รู้ค่ะ อันนี้ผักอิหยังคะ แต่ถ้าป้าวันนี่รู้เบิด นางบ่รู้ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆค่ะ ผักขะแยงคือกันค่ะ อืมค่ะ เอารถมาจอดแล้วก็พากันไปขนลงจากรถนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่เพิ่นเคยเอาไฟโซลาร์เซลล์ อ๋อนี่ค่ะ อันนี้ ผักอิหยังเนาะ ผักอิหยัง ผักอิหยังใส่แกงเห็ดน่ะ น่ะค่ะ ผักใส่แกงเห็ดน่ะค่ะ ส้มส้มนะคะ ผักใส่แกงเห็ด เพิ่นบ่ให้ประกาศบอกดอกว่าเพิ่นเป็นไผ แต่เพิ่นเคย เอานั่นเอานี่มาให้ประจำนะคะ แล้วก็ เอา ดินมาให้นำค่ะ ดินมาให้ปลูก ดินมาให้ห้ากระสอบค่ะ ห้ากระสอบเลย อีกสองกระสอบวางอยู่ข้างๆผัก แล้วก็มีอาหารโด อาหารของตูหลู ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากมายนะคะ ขอบพระคุณ ใน ความ เอ่อ อิหยัง ขอบพระคุณในความ เมตตาที่เพิ่นมีให้ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยง น้องด้วย เผื่อแผ่มายังสัตว์เลี้ยงของอีหล่า บริวารของอีหล่า บุญกุศลนี้ขอกลับคืนสู่เพิ่นเด้อค่ะ กลับคืนสู่เพิ่น มีแต่สิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตเพิ่นค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขนาดรู้ว่าน้องอิงจะเดินทางก็ไม่เป็นไรก็คือก็ก็มาแล้วก็ยังมีการว่าบ่ให้ประกาศบอกไผเด้อ จั่งซี้นะคะ ขอบคุณมากๆ นี่ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ในนามของทีมหลังบ้านผู้หนึ่งนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เพิ่งบักโดสลบค่ะ ดุกดิกหลับ ช่วงกลางวันเป็นช่วง หมานอนเว็นค่ะ หมาเขานอนเว็นจักเพิ่น ผงาบผะเงย มันหลับค่ะ มันหลับ โดหลับ ถ้าหลับ ขอบคุณที่ช่วยดูย้อนหลังให้ป้านางด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านช่องน้อยๆช่องนี้นำเด้อค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ